จะเป็นยังไง ข้อที่ 23 ครับ ตืด นาฬิกาลูกตุ้มเรือนหนึ่งเมื่อแกว่งอยู่บนโลกมีคาบ 1 วินาทีครับ1 วินาที ถ้านำลูกตุ้มถ้านำนาฬิกาเรือนนี้ไปบนดาวเคราะห์ที่มีค่าความเร่ง น้อยกว่าโลก 4 เท่า แปลว่านะแปลว่ามันจะต้องมีค่า g ที่เปลี่ยนไป จงหาคาบของการแกว่งนาฬิกาบนดาวเคราะห์นั้น โอเคครับนั้นตรงนี้ t1 ตรงนี้มันก็ต้องคู่กับอะไรครับค่า g ของใครของโลกครูเอกให้เป็นนะครับ เป็นอย่างนี้ละกันเป็นตัว e แล้วกันเนาะ e ก็คือคาบของ 1 วินาทีก็เป็นคู่กับค่า g ของโลกนะครับต่อไปแล้วก็ค่า g นะครับที่เขากำหนดมาให้ของดาวเคราะห์ครูเอกเป็นg เฉยๆแล้วกันนะครับของดาวเคราะห์จะมีค่าเท่ากับน้อยกว่า 4 เท่าก็คือ1ส่วน4คูณค่า g ของโลกของเรา ค่า g ไม่ใช่ค่า q นะครับโทษนะครับค่า g นะครับของโลกของเรา นั่นเองอ๋อเราจะได้แบบนี้นะครับโอเคจงหาคาบของการแกว่ง ถ้ามันมี2นะครับก็คือคาบของการแกว่งก็คือคาบที่2นะครับคาบที่2โทษที ขออนุญาตเป็นคาบเฉยๆแล้วกันนะครับเป็นคาบมี2สถานการณ์มีการเปรียบเทียบเราก็เขียน สมการถ้าสมมุตินักเรียนนึกไม่ออกเนาะเรียนก็เขียนสมการแบบนี้ t1 เท่ากับอะไรนะ2 pi square root lg t2 จะมีค่าเท่ากับ2 pi square root lg ตรงนี้ก็เป็น 1 1 ตรงนี้ก็เป็น 2 2 ใช่ไหมที่ครูเอกพิสูจน์ให้แต่เพื่อความรวดเร็วนักเรียนก็ต้องนะครับไปจำเรื่องของสูตรของการเปรียบเทียบว่าถ้านักเรียนเป็น 1 กับ 2 นะครับเอา1ส่วน2 square root ตรงนี้ก็เป็น L1 ส่วน L2 ครับ จะคูณกับ square root G2 ส่วน G1 ข้อนี้มีข้อสังเกตนิดนึงครับนาฬิกาครับเขาไม่ได้เปลี่ยนนะครับไม่ได้เปลี่ยนสายไม่ได้เปลี่ยนความยาวแล้วก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงของนาฬิกาดังนั้นความยาวของสายนาฬิกาเท่าเดิมเราก็ตัดพจน์นี้ไปซะ งั้นพจน์นี้นะครับข้อนี้เราก็จะสามารถหาคาบของการแกว่งได้ครูเอกแทน t1 เป็นอะไรครับ te ถูกไหม คาบ2เป็น t เฉยๆนะครับสิ่งที่เราต้องการหาเท่ากับ square root g นะครับ g2 g2 เป็นอะไรครับเป็น g เฉยๆเนาะก็เป็น1ส่วน4คูณ g นะครับของโลกแล้วก็หารด้วย g1 ก็คือ g ของโลกมันก็ตัดกันไปครับชึมชึม เนาะนั้นก็จะเป็น1ส่วน4นะครับเราก็สามารถถอดรูทมาได้ ตรงนี้ละกันก็จะกลายเป็นนะครับ t นะครับคาบบนโลกนะครับมีค่าเป็น1ครูเอกขอยัดแทนเลยนะมีค่าเป็น1เนาะมีค่าเป็น1นะครับแล้วก็หานะครับหาค่า t นะครับคาบบนดาวเคราะห์ ตรงนี้ครูเอกขออนุญาต1ส่วน4ถอด square root มาเป็น1ส่วน2เลย นะครับคูณไขว้เลย2เท่ากับ t ดังนั้นเราก็จะรู้แล้วว่าคาบของบนดาวเคราะห์คือเวลาที่แกว่งครบ1รอบจะมีค่าเท่ากับ2วินาทีนั่นเอง นะครับข้อนี้นะครับเป็นข้อสอบเปรียบเทียบ ข้อสอบเปรียบเทียบแต่ L เท่ากันนะครับแต่ L เท่ากัน ได้2วินาทีครับน้อยเนาะมากกว่าเนาะมากกว่านะครับดูแล้วนะบนโลกนะครับบนโลกค่า G มาก นะครับค่า G มากคาบจะน้อยแต่ถ้าค่า G น้อยนะครับค่า gravity น้อยคาบจะมากนะครับมันแปรผกผันกันเนาะต่อไปข้อที่2เขาถามว่าไงเอ่ยเมื่อต้องการให้คาบนาฬิกาบนดาวเคราะห์เท่ากัน เชือกนะครับของลูกตุ้มจะเป็นเท่าใด งั้นพจน์นี้นะครับพจน์นี้เราก็อัญเชิญสูตรด้านบนมาอีกครั้งหนึ่งนะครับสูตรด้านบนมาอีกครั้งหนึ่งเราก็ทำการ t1 ส่วน t2 เท่ากับ square root L1 ส่วน L2 คูณกับ นะครับคูณกับ square root G2 ส่วน G1 เหมือนเดิมงั้นข้อนี้เขาบอกว่าไงครับเขาบอกว่า ให้คาบมันเท่ากันทั้งสองที่ก็ตัดกันไปให้ดู เห็นไหมก็ตัดกันไปจากนั้นก็ทำการละนะครับทำการแยก2ตัวเนี่ยให้อยู่คนละฝั่งครับก็เอา L2 ขึ้นไปเอา L1 ลงมาก็ได้ได้หมดเลยเอาขึ้นไปเนี่ยนะครับเอาตัวใดตัวหนึ่งมาก็ได้ เนาะงั้นเราจะเอา L2 ขึ้นไป นะครับเอา L2 ขึ้นไปนะก็จะกลายเป็น รูท L2 สมมุติใครงงๆนะลูกสำหรับครูจะทำแบบละเอียดแล้วกันเนาะนะครับก็จะกลายเป็น จริงๆมันยกกำลังสองทั้งสองข้างก็ได้มันตัดกันอยู่แล้วนะครับ เอางี้แล้วกันตาม step ครูแล้วกันเนาะก็เอารูท L2 ขึ้นไปเอา L1 ลงมา แบบนี้เห็นไหมครับแล้วก็ฝั่งนี้ก็เป็น G2 ส่วน G1 นะครับปกติเลยนะครับแบบนี้ ก็ทำการ ยกกำลังสองทั้งสองข้างนะครับไปอย่างช้าๆเนาะบางคนเนาะนะครับสมการยังไม่ได้ก็ค่อยๆช้าๆก็จะกลายเป็น L2 ส่วน L1 ครูเอกยกกำลังสองทั้งสองข้าง G2 ส่วน G1 แบบนี้จะหาอะไรนะครับก็แทนค่าไปเลย นะครับเขาบอกว่าไงครับให้ค่ามันเท่ากันนั้น G นะครับเหมือนเดิมนะ อ่ะ L2 เดี๋ยวก่อนนะเมื่อต้องการให้คาบบนดาวเคราะห์เท่ากันนั้นแปลว่า L2 คือ L ครับ L2 คือ L ตรงนี้นะครับเราต้องการหาเนาะต้องการหา คาบของดาวเคราะห์ทุกทีต้องการหาลูกตุ้มนะครับเชือกของลูกตุ้มนะครับเชือกของลูกตุ้มอยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้โทษนะครับคือเป็น L2 ครับเป็น L2 นะครับตรงนี้นะครับมันก็คือตัวแปร L นะครับเพราะว่าข้างบนถ้าเป็นเลข2เราจะเป็น T เฉยๆถ้าเป็น2G ก็จะเป็น G เฉยๆไม่มี G ห้อย2เนาะงั้นครูเอกขออนุญาตเป็น L เฉยๆครับจัดไป L ครับชึ้งและ L บนโลกล่ะยาวเท่าไหร่ครับ L บนโลกนะครับยาว1เมตร1ไหมครับ ยาวเท่าไหร่เนี่ย โยกโลก L ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บเขาบอกว่าไงเนี่ยนาฬิกาเดี๋ยวก่อนนะ นาฬิกาลูกตุ้มอย่างหนึ่ง คาบเมื่อต้องการให้เท่ากันเชือกลูกตุ้มจะยาวเท่าไหร่ นะครับตรงนี้ก็ใส่เป็น L1 เท่ากับนะครับ G 2 คือ G ของ ดาวเคราะห์นั้นก็จะกลายเป็น1ส่วน4ใช่ไหมครับ1ส่วน4คูณ GE นะครับคูณ GE ส่วนด้วยนะครับส่วนด้วยอะไร G เฉยๆ GE ก็คือ เลข1เนาะเลข1นะครับ G เลข1ตรงนี้นะครับเราก็เป็น GE ตัดกันเหมือนเดิมครับตัดกันไปนะครับ GE ตัดกันนะครับ G ของโลก ก็จะนะครับหาได้ละหาความสัมพันธ์ได้ละก็คือ L นะครับ L จะเท่ากับ1ส่วน4ของ L บนโลกก็คือ L1 นะครับขออนุญาตเปลี่ยนไปเลย L1 นะเปลี่ยนตรงนี้ด้วยขอโทษทีนะครับขอโทษทีเราต้องเปลี่ยนเป็น1เป็น E ก็คือความยาวบนเชือกความยาวเชือกบนโลกงั้นถ้าเขาถามว่าเท่าไหร่ล่ะให้มันเท่ากันเราก็สมมุติละกันสมมุติว่าความยาวเชือกนะครับบนโลกเนี้ย มีค่าเป็น1เมตร เป็น1เมตรเนาะเป็น1เมตรละกันนะครับเป็น1เมตรดังนั้นนะครับ L นะครับ L นะครับบนดาวเคราะห์ก็กลายเป็น1ส่วน4นั่นแหละนะครับคือ1ส่วน4คูณ1ก็จะกลายเป็น 0.25 เมตรนั่นเองครับอันนี้คือความยาวเชือกนะครับอันนี้คือเรา เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเราสมมุตินะว่าความยาวนะครับเชือกของโลกของเราคือ1เมตรตรงนี้ อันนี้คือสมมุติเองคือ1เมตรนะ เราก็ได้ความยาวเชือกของนะครับบนดาวเคราะห์นี้จะต้องมีความยาว 0.25 เมตรถึงจะ มีคาบเท่ากัน เนาะเพราะว่ากราวิตี้มันต่างกันประมาณนี้ละกันนะครับอันนี้ก็อีกแนวหนึ่งนะครับของข้อที่23นะครับเป็นแบบลูกตุ้มนาฬิกา ต่อไปครับข้อที่24อาจจะยาวเลยนะครับ EX นะครับ EX 24เริ่ม การทดลองเรื่องการแกว่งของลูกตุ้มนาฬิกาอย่างง่ายบนดาวเคราะห์ดวงหนึ่งถ้าใช้เชือกยาว 0.3 เมตรแขวนลูกตุ้มมวล100 กรัมทำให้นะครับลูกตุ้มเนี้ยแกว่งกลับไปกลับมามีคาบ4วินาที ถ้าเปลี่ยนมวลของลูกตุ้มให้เป็น500 กรัม และความยาวเชือกนะครับยาว 0.9 เมตรคาบของลูกตุ้มจะเป็นยังไง ข้อนี้ ดูอ่านดูปุ๊บมันเป็นการเปรียบเทียบยังไงครับเปรียบเทียบนี่ครับก็คือเชือกยาว 0.3 เชือกยาว 0.9 ดังนั้นครับครูเอกนะครับขออนุญาต L ตรงนี้เป็น L1 แล้วกัน 0.3 ครับ ใส่เลย 0.3 นะ L2 คือตรงนี้นะครับ L2 จะมีค่าเท่ากับ 0.9 นะครับ 0.9 เมตรแล้ว ทีนี้สังเกตไหมครับว่าม้วนครูเอกบอกไปแล้วใน EP นั้นบอกว่าระวังให้ดี คือการเปลี่ยนมวลเนี่ย มันไม่มีผลต่อคาบครับเพราะอะไรครับเพราะถ้าเป็นการแกว่งของลูกตุ้มเนี่ยคาบของเราจะมีสูตรอยู่ว่า2พายแล้วลากไปดูโทรทัศน์ LG มันมีมวลที่ไหนเนาะมันไม่มีนะครับเมื่อมันไม่มีมวลแปลว่าหนูจะเปลี่ยนมวลเป็นกี่กิโลก็ตามกี่กรัมก็ตามคาบจะไม่เปลี่ยนนะครับ แต่สิ่งที่เกี่ยวข้องก็คือ L อย่างเดียวอ๋อนะครับโอเคดังนั้นข้อนี้เป็นข้อสอบเปรียบเทียบซึ่งเขาบอกว่าทดลองบนดาวเคราะห์ดวงเดียวกันเลยนะครับดวงหนึ่งนั่นแปลว่าค่า G เท่ากัน เมื่อค่า G เท่ากันปุ๊บนะเราก็จะได้สูตรนะครับการเปรียบเทียบมาเลยครับ T1 ส่วน T2 ครับเท่ากับ square root L1 ส่วน L2 คูณกับ square root G2 ส่วน G1 อะไรตัดกันครับ G ตัดกันครับก็จะเหลือ T1 ส่วน T2 เท่ากับ square root L1 ส่วน L2 มาดูกันครับเชือกยาว 0.3 คาบเท่ากับ 4 ดังนั้นตรงนี้เป็น T1 นั่นเองนะครับเราก็แทนไปเลยนะครับ4ส่วน T2 เท่ากับ square root นะครับ 0.3 หารด้วย 0.9 ใช่ไหมครับ ก็จะกลายเป็นนะครับ4ส่วน T2 นะครับเป็นยังไงดี1ส่วน เดี๋ยวก่อนนะครูเอกขออนุญาตนะครับ ก็จะกลายเป็น หรือว่าเรา ข้อนี้ ตัดเนาะตัด ทำไมครูเอกไม่ตัดนะครับ0ตัด0 3 1 3ใช่ไหม3 1 3 3 3 9นะครับก็จะกลายเป็น square root 1ส่วน3 1ส่วน3ปุ๊บย้ายคูณไขว้ก็กลายเป็น4 root 3เท่ากับ t2 นั้น คาบครับคาบของการแกว่งลูกตุ้มถ้าเพิ่มเนาะนะครับถ้าเพิ่มความยาวเชือกก็จะมีค่าเท่ากับ4 root 3วินาทีงั้นเราพิสูจน์ก่อนว่ามันจะเพิ่มขึ้นไหมก็เอา4คูณ 1.732 ก็จะมีค่าประมาณ 6.928 นั่นเองวินาทีอันนี้คือนะครับคาบของเมื่อเราเพิ่มความยาวเชือกจาก 0.3 เป็น 0.9 ครับประมาณนี้ อันนี้ครูเอกนะครับถ่ายดึกไปหน่อยนะครับก็นะครับพยายามช้าๆก็แล้วกันฟังช้าๆนะครับลูก อันนี้คือคำตอบของข้อที่ 24 หมดหรือยังนะครับหมดแล้วนะครับข้อที่ 25 ข้อสุดท้ายมาดูกันครับว่าข้อสุดท้ายของนะครับ EP นี้มันจะออกมาในรูปแบบใด ลูกตุ้มครับแขวนด้วยเชือก1เมตรแกว่งไปมาด้วยคาบ2วินาทีถ้าลูกตุ้มแขวนด้วยเชือกยาว9เมตรจะแกว่งด้วยคาบและความถี่เท่าไหร่โอ้โหง่ายมากนะครับงั้นเราให้1เป็น L1 คาบตรงนี้ก็เป็น T1 นะครับดังนั้นเราเปลี่ยนล่ะเปลี่ยนตรงนี้เป็น L2 ล่ะอย่างเงี้ยเห็นไหมครับจะแกว่งด้วยคาบเท่าไหร่เอาหาคาบก่อนคาบ2ก่อนงั้นข้อนี้นะครับขออนุญาตนะเป็น T2 ส่วน T1 ก็ได้งั้นถ้านักเรียนเปลี่ยนเอา T2 ขึ้นนะครับ L2 ก็ต้องขึ้นด้วยนะครับ L2 ก็ต้องขึ้นด้วยก็ต้องกลายเป็น L2 ส่วนด้วย L1 นะงั้นจัดไปครับ T2 ส่วน T1 T1 เป็น2วินาทีจะมีค่าเท่ากับ square root L2 คือ9 L1 คือ 1งั้นก็จะกลายเป็นรูทนะครับรูท9ก็3เนาะรากที่2ของ9ก็คือ3นะครับที่2ส่วน2ก็เป็น3ดังนั้นนะครับคาบนะครับเมื่อเราเพิ่มความยาวเชือกก็จะมีค่าเท่ากับ6วินาทีนั่นเองเห็นไหมครับนี่คือการหานะครับคาบของการแกว่งเมื่อนะครับมีความยาวเชือกเปลี่ยนไป งั้นความถี่ลูกอย่าไปเอาความถี่อะไรเลยนะครับความถี่ปุ๊บหาได้จาก1ส่วนคาบจบอย่างที่ครูเอกบอกก็กลายเป็น1ส่วน6ดังนั้น f ของเราก็จะประมาณแล้วกัน 0.1 อะไร17 หรือ 16นี่แหละนะครับประมาณเนาะนะครับ17แล้วกันนะครับเฮิร์ตนะครับก็กดเครื่องคิดเลขเอาแล้วกันนะครับก็นะครับเห็นไหม โจทย์นะครับมันไม่ยาก หยุดวิดีโอครูแล้วค่อยๆทำตาม นะครับไม่เข้าใจตรงไหนลองฟังอีกทีหนึ่งรอบ2รอบก็แล้วกันนะครับเนาะนั้นสำหรับ EP สุดท้ายนี้นะครับเป็นแบบฝึกของนะครับ การแกว่งลูกตุ้มนาฬิกานะครับในการหาคาบต่างๆในการหาความถี่ต่างๆก็ขอฝากไปเพียงแค่นี้ละกันนะครับก็วันนี้สวัสดีครับ